สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบ่ายครูโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนาพุทโธ กับการตามรู้จิตคือหลักเดียวกัน หลวงพ่อพุทธานิโยองค์หลวงพ่อได้เทศไว้ดังต่อไปนี้ ต่อจากตอนที่แล้ว ขณะนี้นักเรียนทั้งหลายกำลังเรียน ปัญหาสำคัญอยู่ที่ตรงที่ว่าทำอย่างไร เราจึงจะได้พลังของสมาธิ พลังของสติเพื่อสนับสนุนการศึกษา หลวงตาจะสอนวิธีทำสมาธิในห้องเรียน สมมติว่าขณะนี้หลวงตาเป็นครูสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายเพ่งสายตามาที่หลวงตา ส่งใจมาที่หลวงตาแล้วก็สังเกตดูให้ดีว่า หลวงตาทำอะไรบ้าง หลวงตายกมือหนูก็รู้ เขียนหนังสือให้หนูรู้ พูดอะไรให้หนูตั้งใจฟัง นักเรียนนักศึกษาทำสมาธิในการเรียน ถ้าสังเกตจนกระทั่งกระพริบหูกระพริบตาได้ยิ่งดี เวลาเข้าห้องเรียนให้เพ่งสายตาไปที่ตัวของครู ส่งใจไปที่ตัวของครู อย่าเอาใจไปที่อื่น เพียงแค่นี้วิธีการทำสมาธิในห้องเรียน ถ้าพวกน้องหนู จำเอาไปแล้วปฏิบัติตาม จะได้สมาธิตั้งแต่เป็นนักเรียนเล็กๆชั้นอนุบาล ในตอนแรกนี้การควบคุมสายตาและก็จิตไปไว้ที่ตัวของครูนี้ อาจจะลำบากหน่อย แต่ต้องพยายามฝึก ฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญ ภายหลังแม้นเราจะไม่ได้ตั้งใจ พอเห็นใครเดินผ่านหน้า มันจะจ้องเอาจ้องเอา พอมาเข้าห้องเรียนแล้ว พอครูเดินเข้ามาในห้องสายตามันจะจ้องปั๊บ ใจมันจะจดจ่ออยู่ตรงนั้น หนูลองคิดดูสิว่าการที่มองที่ครู และก็เอาใจใส่ตัวครูนี่ เราเรียนหนังสือเราเข้าใจดีไหมลองคิดดู ทีนี้เมื่อฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญแล้ว สายตามันจะจ้องอยู่ที่ตัวของครู แต่ใจจะมาอยู่ที่ตัวเราเอง มาตอนนี้ครูท่านสอนอะไร พอท่านพูดจบประโยคนั้น ใจของเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่า ต่อไปท่านจะพูดอะไรเวลาไปสอบ อ่านคำถามจบ ใจของเราจะวูบวาบ แล้วคำตอบมันจะผุดขึ้นมา อันนี้เป็นสูตรทำสมาธิที่หลวงพ่อทำได้ผลมาแล้ว หลวงพ่อทำสมาธิในการเรียนสมัยเป็นเณร อาจารย์องค์นั้นชื่ออาจารย์สุวรรณสุจินโน ลูกศิษย์ต้นของหลวงปู่มั่น เห็นหลวงพ่อถือหนังสือเดินท่องไปท่องมาแบบเดินจงกรม ท่านก็ทักว่าเณร ถ้าจะเรียนก็ตั้งใจเรียน จะปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติ จับปลาสองมือมันไม่สำเร็จหรอก ทีนี้เราก็อุตริคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ หลักของการเพ่งกสิณนี่ ปฐวีกสิณเพ่งดิน อาโป เพ่งน้ำ วายโยเพ่งลม เตโชเพ่งไฟ อากาศเพ่งอากาศ วิญญาณเพ่งวิญญาณ ในตัวครูมีกสิณครบ ทั้งดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ วิญญาณเราจะเอาตัวครูเป็นเป้าหมายของจิต ของอารมณ์ เอาตัวครูเป็นอารมณ์ของจิต เป็นที่ตั้งของสติ เอามันที่ตรงนี้แหละ การเรียนคือการปฏิบัติธรรม วิชาความรู้ที่นักเรียนเรียนกันอยู่ในปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งที่เราสามารถรู้ด้วยจิตใจ สิ่งใดที่เรารู้ด้วยจิตใจ สิ่งนั้นคือสภาวะธรรม สภาวะธรรมอันนี้มันทำให้เราดีใจและก็เสียใจ เพราะมันท่องหนังสือไม่ได้ เราเกิดเสียใจน้อยใจ ตัวเองหนังสือที่เราท่องนั้นคือภาวนาธรรม เราจำไม่ได้นั่นก็คือสิ่งที่ไม่เป็นไปตามความปรารถนา มันเข้าในหลักอนัตตา บางทีอยู่ดีๆเกิดเจ็บไข้ เราไปวิทยาลัยของเราไม่ได้ มันก็ส่อถึงอนัตตา อนิจจัง ทุกขังนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราฝึกสมาธิสัมปชัญญะของเรานี้ ให้มันรู้พร้อมอยู่กับปัจจุบัน มันเป็นการปฏิบัติธรรม เดินเรารู้ ยืนเราก็รู้ นั่งเราก็รู้ นอนรับประทาน ดื่ม ทำ พูด คิด เรารู้ เอาตัวรู้คือสติตัวเดียวเท่านั้น แม้ในขณะที่เราเรียนหนังสืออยู่ เราตั้งใจจดต่อการเรียนในปัจจุบันนั้น ก็เป็นการปฏิบัติสมาธิ นี่ความรู้ความเห็น ที่เราจะพึงทำความเข้าใจ มันอยู่ที่ตรงไหน มันอยู่ที่กายกับใจของเรานี่ ทำอย่างไรกายของเรา จึงจะมีสุขภาพอนามัยเข้มแข็ง ทำอย่างไร จิตใจของเราจึงจะปลอดโปร่ง เมื่อมีปัญหาขึ้นมา ทำอย่างไรเราจึงจะมีสติปัญญา แก้ไขปัญหาหัวใจของเราได้ นี่ มันอยู่ที่ตรงนี้ที่เราจำเป็นต้องเรียนรู้ ให้มันรู้ ทำสมาธิในการเรียนได้ผลอย่างไร นักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเป็นนักศึกษาในทุนที่หลวงพ่อส่งไปเรียนเอง ตอนแรกเขาไม่อยากจะไปเรียน เพราะเขาคิดว่ามันสมองของเขา ไม่สามารถที่จะเรียน ระดับมหาวิทยาลัยได้ หลวงพ่อก็เคี่ยวเข็นให้เขาไป ในเมื่อเขารับปากว่าจะไปเรียน หลวงพ่อก็บอกว่า หนูไปเรียนมหาวิทยาลัยต้องฝึกสมาธิด้วย เขาก็เถียง เถียงว่าจะให้ไปเรียนมหาวิทยาลัยแล้วต้อง ให้ทำสมาธิ จะเอาเวลาที่ไหนไปเรียน มันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ หลวงพ่อก็ให้คำแนะนำว่า การฝึกสมาธิแบบนี้ไม่ต้องขัดต่อการศึกษา หลวงพ่อก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นว่า เมื่อเวลาหนูเข้าไปอยู่ในห้องเรียน ให้กำหนดจิตให้มีสติรู้อยู่ที่คิดของตัวเอง ถ้าหากมีจุดใดจุดหนึ่งที่จะต้องเพ่งมอง ก็เพ่งมองไปที่จุดนั้น เช่นกระดานดำ เมื่ออาจารย์เดินเข้ามาในห้องเรียนให้เอาความรู้สึก และก็สายตาทั้งหมด ไปรวมอยู่ที่ตัวอาจารย์ ให้มีสติรู้ที่ตัวอาจารย์เพียงอย่างเดียว อย่าส่งใจไปที่อื่น เขาใช้เวลาเรียนประมาณสี่ปีก็จบแล้ว ที่แรกเขาคิดว่าเขาอาจจะเรียนถึงหกปีกว่า จะเอาให้จบได้ แต่มันก็ผิดคาดทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยน ความรู้สึกมันสมองไม่ดีมันเปลี่ยนเป็นดีขึ้นมาหมด ก็เป็นอันว่า เขาสามารถฝึกสมาธิให้จิตมีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษา ที่เขาเรียนอยู่ในปัจจุบันได้ ถ้านักศึกษาพยายามฝึกสมาธิแบบนี้ผลพลอยได้ จากการฝึก ด้วยความเคารพ ความเอาใจใส่ ความกตัญญูกตเวที ความรู้สึกลึกซึ้งในพระคุณของบิดามารดา มันจะฝังลึกลงไปในจิตใจของเรา จะกลายเป็นคนกตัญญูกตเวที ไม่อาจจะลบหลู่ดูหมิ่นครูบาอาจารย์ ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็มีแต่ความเคารพบูชาในครูบาอาจารย์ ลูกศิษย์ที่มีความเคารพ ในครูบาอาจารย์การเรียนทำให้เรียนได้ดีเกินกว่าที่เราคาดคิด ช่างประดิษฐ์ทำสมาธิในการประดิษฐ์ เมื่อไม่นานมานี้มีคหบดี ท่านหนึ่ง อุตส่าห์นั่งรถจากกรุงเทพมาถึงเขาก็บอกหลวงพ่อว่า ผมจะมาขอขึ้นครูกรรมฐานกับท่าน ทราบข่าวว่าท่านสอนกรรมฐานเก่ง หลวงพ่อก็ถามว่าคุณมีอาชีพอะไร เขาตอบว่า ผมมีอาชีพในการประดิษฐ์สิ่งของขาย ไหนคุณลองเล่าดูสิว่า ขณะที่คุณประดิษฐ์สิ่งของขายนั้นคุณคิดประดิษฐ์ ของคุณนั้นอยู่มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เขาก็เล่าให้ฟังโดยยกตัวอย่างว่า สมมติว่าผมจะสร้างตุ๊กตาสักตัวหนึ่ง ผมก็จะมาคิดว่าจะทำใบหน้าอย่างนั้น ทรงผมอย่างนี้ รูปร่างลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้ ก็คิดไปตามที่ผมคิดได้ คิดไปคิดมามันมีอาการเคลิ้ม เหมือนกับจะง่วงนอน ก็มีอาการหลับวูบลงไป รู้สึกหลับไปพักหนึ่ง ในขณะที่รู้สึกหลับไปพักหนึ่งนั้น จิตก็เกิดสว่างมองเห็นภาพตุ๊กตา ที่คิดจะสร้างลอยอยู่ข้างหน้า ทีนี้จิตก็ดูมันอยู่จนกระทั่งแน่ใจ แล้วก็ถอนขึ้นมาตื่นขึ้นมาจากภวังค์ ในช่วงที่จิตมันวูบนั้นนอนหลับไปแล้วเกิดฝันขึ้นมา ฝันเห็นตุ๊กตาลอยอยู่ตรงหน้า เขาก็มาสร้างตุ๊กตาตามที่เขาฝัน เมื่อสร้างเสร็จแล้วส่งขาย ในท้องตลาดก็เป็นที่นิยมแก่ลูกค้า ในช่วงที่จิตมันวูบนั้น นอนหลับไปแล้วเกิดฝันขึ้นมา ฝันเห็นตุ๊กตาต่อหน้าต่อตา หลวงพ่อก็บอกว่าคุณ คุณทำสมาธิเก่งแล้ว คุณไม่ต้องมาขึ้นครูกรรมฐานกับฉันก็ได้ ให้คุณทำสมาธิด้วยการประดิษฐ์ตุ๊กตาของคุณต่อไป นั่นแหละคือสมาธิที่คุณต้องการจะเรียนจากฉัน ถ้าคุณต้องการจะให้สมาธิของคุณดียิ่งขึ้น ให้คุณสมาทานศีลห้าเสีย แล้วสมาธิของคุณจะเป็นไป เพื่อการละความชั่ว ประพฤติความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาดได้ ทำสมาธิโดยการบริกรรมภาวนา หมายถึงการท่องคำบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น พุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง เป็นต้น ผู้ภาวนาท่องบริกรรมภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่ง จงจิตสงบประกอบด้วยองค์ฌานก็คือวิตกวิจารปิติสุข เอกคตา จิตสงบจนกระทั่งตัวหาย ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป เหลือแต่จิตที่สงบนิ่งสว่างอยู่ ความนึกคิดไม่มีเมื่อจิตถอนออกจากสมาธิ พอรู้สึกว่ามีกาย ความคิดเกิดขึ้นให้กำเนิดสติตามรู้ทันที อย่ารีบออกจากที่นั่น สมาธิถ้าปฏิบัติอย่างนี้จะได้ปัญญาเร็วขึ้นในช่วงนี้ ถ้าเราไม่รีบออกจากสมาธิ ออกจากที่นั่งเราก็ตรวจดูอารมณ์ของจิตของเราเรื่อยไป โดยไม่ต้องไปนึกถึงอะไร เพียงแต่ปล่อยให้จิตมันคิดของมันเอง อย่าไปตั้งใจคิด ทีนี้พอออกจากสมาธิแล้วพอมันคิดอะไรขึ้นมา ก็ทำให้ดูมันให้ชัดเจน ถ้าจิตมันคิดไปเรื่อยๆ ก็ดูมันไปเรื่อยๆ จะคิดไปถึงไหนช่างมัน ปล่อยให้มันคิดไปเลย เวลาคิดไป เราก็ดูไป รู้ไป ดูไป มันจะรู้สึกเคลิบเคลิ้มในความคิด แล้วเกิดกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ กายเบากายสงบ ได้กายวิเวก จิตเบาจิตสงบ ได้จิตวิเวก ทีนี้จิตสงบแล้ว จิตเป็นปกติก็ได้อุปธิวิเวกในขณะนั้น บริกรรมพุทโธกับการตามรู้จิตคือหลักเดียวกัน ภาวนาพุทโธเอาไว้พอจิตมันอยู่กับพุทโธ ก็ปล่อยให้มันอยู่ไปพอทิ้งพุทโธแล้วไปคิดอย่างอื่น ปล่อยให้มันคิดไปแต่ให้มีสติตามรู้ พุทโธที่เราท่องมาท่องเอาไว้หนึ่ง เพื่อระลึกถึงพระบรมครู สองเพื่อกระตุ้นเตือนจิตให้เกิดความคิดเอง ทีนี้เมื่อจิตทิ้งพุทโธปั๊บ มันจะไปคิดอย่างอื่นขึ้นมาได้แสดงว่า เขาสามารถหาเหยื่อมาป้อนให้ตัวเองได้แล้ว เราก็ไม่ต้องกลัวที่จะหาอารมณ์ มาป้อนให้เขาปล่อยให้เขาคิดไปตามธรรมชาติของเขาและก็หน้าที่ของเขา เรามีสติกำหนดตามรู้อย่างเดียวเท่านั้น นี่หลักการปฏิบัติ เพื่อที่จะสมาธิสัมพันธ์กับชีวิตประจำวัน ต้องปฏิบัติอย่างนี้ อย่าข่มจิตถ้าจิตอยากคิด ถ้าเราภาวนาพุทโธพุทโธแม้ว่าจิตสงบเป็นสมาธิ ถึงขั้นละเอียดถึงขั้นตัวหาย เมื่อสมาธินี้มันจะได้ผลไปตามแนวทางแห่งการปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานภายหลัง จิตที่เคยสงบนี้มันจะไม่ยอมไปสู่ความสงบ มันจะป้วนเปี้ยนแต่การยืนเดินนั่งนอนรับประทานดื่มทำพูดคิด ซึ่งอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่หลวงพ่อเอง ประสบมาแล้วและพยายามจะให้มันเข้าไปสู่ความสงบอย่างเคย มันไม่ยอมสงบ ยิ่งบังคับเท่าไรยิ่งดิ้นรน นอกจากนี้มันจะดิ้นแล้ว อิทธิฤทธิ์ของมันทำให้เราปวดหัว หัวก้าว ร้อนเผาไปทั้งตัว เพราะไปฝืนความเป็นจริง ของมัน ที่ภายหลังมันมาคิดว่า แกจะไปถึงไหนปรุงไปถึงไหนเชิญเลยฉันจะตามดูแก ปล่อยให้มันคิดไป ปรุงไปก็ตามเรื่องไป ทีนี้พอไปไปไปมามาตัวคิดนี่มันก็คิดอยู่ไม่หยุด ตัวสติก็ตามไล่ตามรู้กันไม่หยุด พอคิดไปแล้วมันรู้สึกเพลินๆในความคิดของตัวเอง มันแค่คล้ายกับว่ามันห่างไกลไปเรื่อยๆ ห่างไกลไปไกลไปเกิดความวิเวกวังเวง กายเบาจิตเบา กายสงบจิตสงบ และก็พร้อมๆกันนั้น ทั้งๆที่ความคิดมันคิดไว้เร็ว รืด จนแทบจะตามไม่ทัน ปีติและก็ความสุขมันเกิดขึ้นแล้วทีนี้มันก็มีความเป็นหนึ่งคือจิตกำหนดรู้อยู่ที่จิต ความจริงอันใดเกิดขึ้นกับจิต สักแต่ว่าคิด คิดแล้วก็ปล่อยวางไปวางไป มันไม่ได้ยึดเอามาสร้างปัญหาให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วในที่สุด เมื่อมันตัดกระแสแห่งความคิดแล้ว มันจะวูบวาบวูบวาบเข้าไป สู่ความสงบนิ่งจนตัวหายเหมือนอย่างเคย จึงได้ข้อมูลขึ้นมาว่า อ๋อธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ ศีลอบรมสมาธิสมาธิอบรมปัญญา ปัญญาอบรมจิต ความคิดอันใดที่สติรู้ทันทุกขณะจิต ความคิดนั้นคือปัญญาในสมาธิเป็นลักษณะของจิตเดินวิปัสสนา พร้อมๆกันนั้น ถ้าจะนับตามลำดับขององค์ฌานความคิดเป็นตัววิตก สติรู้พร้อมอยู่ที่ความคิดเป็นตัววิจารเมื่อจิตวิตกวิจารปิติ และสุขย่อมบังเกิดขึ้น ไม่มีปัญหา ทีนี้ปิติเกิดขึ้นแล้วจิตมันจะอยู่ในสภาพปกติ กำหนดรู้ความคิดที่เกิดเกิดดับดับอยู่ตลอดเวลา ก็ได้ความเป็นหนึ่ง ถ้าจิตดำรงอยู่ในสภาวะเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่า จิตดำรงอยู่ในปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง ประกอบด้วยห้าวิตกวิจารปิติสุข เอกคตา ปล่อยจิตให้คิดเกิดความฟุ้งซ่านหรือเกิดปัญญา ความจริงที่จิตมันคิดมาเองเป็นวิตกสติรู้พร้อมเป็นวิจาร เมื่อจิตวิตกวิจารปิติ ความสุขย่อมเกิดขึ้นไม่มีปัญหาผลที่เกิดจากความรู้ ความคิดความคิดเป็นอารมณ์สิ่งรู้ของจิตเป็นสิ่งระลึกของสติ เมื่อสติสัมปชัญญะดีขึ้น เราจะรู้สึกว่าความคิดเป็นอาหารของจิต ความคิดเป็นการบริหารจิต ความคิดเป็นการผ่อนคลายความตึงเครียดความคิดเป็นนิมิตหมาย ให้เรารู้ว่าอะไรเป็นเรื่องทุกข์เป็นอนัตตา แล้วความคิดนี่แหละมันจะมายั่วยุให้เราเกิดอารมณ์ดี อารมณ์เสีย เมื่อเรามองเห็นอารมณ์ดีอารมณ์เสีย มองเห็นทิฏฐาอารมณ์ อนิฏฐาอารมณ์ ที่ก่อเป็นตัวกิเลส ทีนี้เมื่อจิตมีทิฏฐาอารมณ์ ทิฏฐารมณ์มันก็มีสุขบ้าง ทุกข์บ้างคละกันไป ในที่สุด ก็จะมองเห็นทุกอริยสัจ ถ้าจิตมันเกิดขึ้นได้ได้สติรู้พร้อมมองเห็นทุกอริยสัจ ถ้าจิตมีปัญญา รู้สึกมันจะบอกว่าอ๋อนี่คือทุกอริยสัจ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ และมันจะดูทุกข์ต่อไปต่อไปก็จะเป็นสุขทุกข์ ทั้งสองอย่างเกิดขึ้นสลับกันไป อันนี้คือกฎอริยสัจ แล้วในที่สุด จิตจะมีสติปัญญาดีขึ้น มันจะกำหนดหมายรู้ว่านอกจากทุกข์ ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ